ครับสวัสดี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม พบกับผมมีเช่นเคยนะครับผมน้าโต้งอีสานฟิชชิ่งเฟมิลี่ครับผม ไม่ทันครับถ่ายไม่ทัน ปลานิลครับไซโบโบ บ่อ อยู่ที่เชียงรายครับผม กับ น้องแล้วก็นานาทุกคนครับผม มาเยอะเลยวันนี้ เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันครับผม ติดเล่นเฟซอยู่ ก็ได้ตัวมาแล้วเรียบร้อย ก่อนกลับครับผม เข้าคู่เลยกับพี่เขาครับตัวหนึ่งเมื่อกี้ ไซโบโบเลย ไซใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงรายนะครับผม กับนานาแกอยู่ฝั่งนู้นครับ เนี่ยดูมือผมกับปลานะ อ้วนตับเลย เต็มปากเลย คันที่ใช้ก็เป็นคันของไทคูนครับผม ส่วนลอกก็เป็นอาชิโน่ครับผม เอ็ม แซด วัน โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาแป๊บ รอชมคลิปเต็มได้ในที่ในช่องนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เก็บปลาก่อนครับ โอเค เต็มเงี้ยงเลยครับ ขอเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ ตัวนี้เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวดูก่อน กลับมาซื้อเบอร์สิบสองครับผม นี่ครับ พี่เจ้าของบ่อครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม เดี๋ยวยังไงเจอกันที่หน้าช่อง YouTube ครับผม เดี๋ยวผม ปักหมุดแล้วก็ ปักลิงก์ให้นะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ จบไปเพียงเท่านี้ครับผม